ผู้ศรัทธาหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ได้มาพบกับอาจารย์แม่โจนะคะ ก็ มารอคิวที่จะ ขอคำชี้แนะ แล้วก็ขอรับพลังบารมี ขอพรในความเชื่อนะคะ ตรงนี้อาจารย์แม่โจก็ ทำพิธีให้กับทุกๆคนที่มาศรัทธาบูชาพระแม่กาลีที่นี่นะคะ และได้ให้พรแล้วก็ให้คำชี้แนะ ในสิ่งที่บางคนอาจจะติดขัดหรือว่ามีวิบากกรรมอะไรมาขวางที่อาจารย์แม่โจพอจะชี้แนะได้ ตรงนี้ก็อยู่ที่ความเชื่อด้วยนะคะ ความศรัทธา และ ในความที่เรียกว่ามั่นใจในสิ่งที่ ผู้ใดให้กับเรานะคะสำหรับหลาย ๆ ท่านที่มีความเชื่อมีความศรัทธาในบารมีของพระแม่ และเป็นที่พึ่งทางใจ ตรงนี้อาจารย์แม่โจจะบอกว่า หากเรามีความเชื่อศรัทธา และเรามั่นใจ เราจะมีพลัง เราจะได้รับพลังจากพระองค์ แต่ถ้าเกิดเราไม่เชื่อ เราไม่ศรัทธา เรามีกากบาทอยู่ในใจเรา และเรามีความหวั่นไหว ฟังคำคนอื่น มีความมั่นใจ ไม่เต็มร้อยอะค่ะ ก็ยากที่จะสัมผัสได้นะคะ ตรงนี้ต้อง รู้ได้เฉพาะตนจริง ๆ และการสัมผัสรับรู้เนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
หลับตา
ที่แต่ละคนนั้นน่ะ
หายใจเข้าลึก
จะรับได้ไม่เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ให้เข้าใจตรงนี้เลย
ๆอา กาลี โอม กาลี และ
ลองมาฟัง ความคิดเห็นของผู้ที่ได้รับพลังนะคะ ได้รับพลังเป็นอย่างไร ตรงนี้ก็เป็นการรู้ได้เฉพาะบุคคล แต่ละบุคคลอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ลองฟังดูนะคะ ว่าสัมผัสแล้วเป็นอย่างไรบ้าง
เป็นพลัง แดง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  ศรัทธาด้วยใจกายนี้จะเป็นผู้มีบารมี จิตเราจะมีศรัทธาในความดี ในการภาวนาสมาธิจะช่วยหมดเลย จำไว้เงินทองทุกอย่างที่เจ้าขอพรไว้ มารดาให้ เข้าใจไหม เหนื่อยน้อยลง ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงและมีความสุข มีทุกอย่างที่เจ้าขอ และอย่าลืมที่แห่งนี้ อย่าลืมกายนี้ เข้าใจ วังวนแห่งความทุกข์ต่อไปจะไม่มีแล้ว วันนี้ปลดล็อกเงิน
ขอบารมีพระมารดานะคะ
สิ่ง
ได้แฝงมาให้พรแล้วก็ให้แง่คิด
ที่เจ้า
ให้กับ
ทำสมาธิ
ผู้ที่ศรัทธา ทุกๆคนด้วยนะคะแล้วก็พรมน้ำมนต์ให้ด้วยตรงนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะ
อย่า นะ
ที่แบบ
สี่
แต่ละคนจะได้แง่คิดอย่างไร ในสิ่งที่บารมีพระมารดาผ่านอาจารย์แม่โจแล้วก็นำพาให้ชี้แนะผู้คนเนี่ย
วัน ตามนะ มารดาให้ เข้าใจหรือยัง
สอนในเรื่องสัจธรรมความจริง
สา
และให้ปฏิบัติยอมรับความจริงให้ได้ แล้วก็เดินตามศาสนาตนเองในการมีทานศีลภาวนานะคะ
ขอให้เจ้ารู้ในหน้าที่ของตนเอง ทำให้ดีที่สุด เชื่อมั่นในความดีก็ให้เจ้าเลือก สุดแท้แต่วาสนาการปฏิบัตินะ ทุกอย่างบุญเก่ามาบุญใหม่หนุนนำเชื่อมกันรับพลังให้ได้สมหวังในชาตินี้กินดีอยู่ดีก็จะทำความดี เข้าใจไหมรวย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 นะ ทุกคนนะลูกนะ
ในการช่วยชี้แนะผู้คน ในการเจิม ในการเสริมพลังต่างๆ ตรงนี้อาจารย์แม่โจ๊กเต็มใจแล้วก็ยินดีนะคะ ที่จะทำพิธีให้กับผู้ศรัทธาทุกท่าน ที่มีศรัทธาจริงๆนะ แต่ถ้าเกิดไม่มีศรัทธาอาจารย์แม่โจ๊กก็มองว่าไม่สามารถรับพลังได้ เช่นการรับพลังก่อนเนี่ย หลายๆคนที่อยากเจออาจารย์แม่โจ๊กและอยากกอด อยากรับพลัง เหมือนกับหลายๆคนที่มากอด จะสัมผัสรับรู้ได้ว่าเรารู้สึกอย่างไร เช่นเคสนี้ก็จะมีอาการสั่นนะคะ มีอาการสั่นในตัว เพราะว่าก็มีองค์มียานที่บูชาอยู่เหมือนกันนะ
เข้าไหว้ประจำใช่ไหมเดินมา
สิ่งที่ให้คำชี้แนะ แล้วก็เหมือนกับเปิดกรรมหรือว่าส่องกรรมหรือว่ามองกรรม สแกนกรรมอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่ใครจะพูดนะ ที่อาจารย์แม่โจ๊กมองเห็นในแต่ละคน ตรงนี้อาจารย์แม่โจ๊กบอกว่า บอกทุกคนเลยนะว่าอาจารย์แม่โจ๊กไม่ใช่หมอดูนะ แต่ว่าญาณบารมีทิพย์บารมีเทพ และท่านก็คืออยู่ในตัวของอาจารย์แม่โจ๊กที่จะให้พรทุกคน แล้วก็ชี้แนะทุกคน และช่วยบอกให้ทุกคนได้แก้ไขในสิ่งที่ตัวเองต้องปฏิบัติอ่ะ ต้องทำในความดีนะ ไม่ได้ให้ไปสะเดาะเคราะห์หรือว่าทำพิธีอะไรที่แบบว่าเสียเงินเสียทอง แต่ทุกคนต้องปฏิบัติและด้วยศรัทธาในบารมีของพระองค์ บารมีของพระองค์ก็จะช่วยเป็นสื่อกลางในการที่จะช่วยให้กรรมที่มีนั้นน่ะได้เจรจากับเจ้ากรรมนายเวร แล้วก็เราได้ปฏิบัติชำระหนี้กรรมแล้วก็จะทำให้เรามีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ประกอบกับการที่เราได้สร้างบุญกุศล ทุกคนได้ทำความดีด้วยตัวเอง เพราะว่ากรรมไม่มีใครแก้ให้ใครได้ ทุกคนต้องแก้ด้วยตัวเราเอง แก้ที่อุปนิสัย แก้ที่สันดาน แก้ที่สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็จะทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ ไม่ว่าจะใครทั้งนั้นนะคะ อาจารย์แม่โจเองก็ต้องปฏิบัติ แล้วก็ต้องแก้ไขในสิ่งที่มีข้อเสียหรือว่าข้อผิดพลาดใดๆเช่นกัน
เราจะรู้มันต้องดูที่การปฏิบัติของเรา
แต่คือตอนนั้นหนูว่าทำหมันแล้วอันนี้มันท้องนอกมดลูก
แต่เราไม่ได้ตั้งใจไง
ใช่
ไม่คือแบบว่าเราต้องบอกเขาคือจิตวิญญาณบางทีพอแท้งไปเขาไม่รู้หรอกว่าเรา ทำร้ายเขาไม่ให้เขาเกิดเพราะอะไร
อืม
เราต้องบอกเขาเหตุผลแค่นี้แหละ
อืม
วันนี้บอกแล้ว
น้อง
ก็ไม่มีอะไร
อืม
แล้วก็เดี๋ยวไปกรรมฐานแล้วก็บอกเขาว่าเขาแผ่บุญให้แล้วเขาก็จะได้ไป แค่นั้นเองหลุดแล้วล่ะ
อืม อืม
นะ สาธุนะ เพียงแค่ติดตามทาง TikTok ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
วันนี้ได้เจอกันเนาะได้มาไหว้พระแม่ที่นี่
ใช่ปกติหนูจะมาประจำอยู่แล้ว
ใช่ไหมแล้วรู้ไหมว่าอาจารย์แม่มาที่นี่
ไม่รู้
ไม่รู้เลย
ใช่
ไม่ได้ดูใน TikTok หรอว่าอาจารย์แม่เคยมาที่นี่
เคยตามใน TikTok ค่ะแต่ว่าก็เคย
ว่า
ขอบคุณในศรัทธานะคะ ในหัวใจศรัทธาของหลาย ๆ ท่านที่
หรอ
ได้มาเจอกัน แล้วก็ได้มารับพลังกอด ได้มาสนทนา
ที่ตามใน
ในการเดินทางชีวิตหรือว่าการปฏิบัติ หรือว่าการขอพลังบารมีใด ๆ ก็แล้วแต่นะคะ ที่มีศรัทธาต่อพระมารดาและกายสังขารอาจารย์แม่โจนะคะ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ
นะ
สาธุเจ้าค่ะ
เรานะ สาธุพอดีว่า